ครับ สวัสดีครับ ผม Sarot Thodsaporn ครับ ในนามร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 นะครับ ตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับ อัปเดตสินค้าวันนี้วันที่ 5 มิถุนายนนะครับ ก็เป็นอัปเดตสินค้าจะส่งให้รถให้ลูกค้านะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น L 295พวงมาลัย power ระบบหาง manual ธรรมดานะครับ ก็มีตัวรถใบมีดของอู่ชัยยศบ้านหมี่นะครับ มีผาน6นะครับ แล้วก็โรตารี่1เจ้านะครับ ก็ขอบคุณ FC จาก เกาหลีนะครับพอดี คนไทยไปทำงานอยู่ที่เกาหลีนะครับ ก็ได้ดู YouTube นะครับ แล้วก็ได้สั่งจองนะครับคันนี้เป็นคันที่2นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นของลูกค้านะครับ ลูกค้า ได้สั่งจองเป็นคันที่3ครับของคันนี้เป็นรถเก่าญี่ปุ่นนะครับ ก็คุณลูกค้า ซื้อประมาณว่าเราไว้ใจกันนะครับ ก็ไม่ต้องมาดูรถครับ เราพร้อมจะส่งรับประกันคุณภาพโดย Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับ คู่นี้ก็ไปทางเดียวกันนะครับ แล้วก็ในเรื่องของอะไหล่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเก่าบ้านเก่าญี่ปุ่น และรถหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อนะครับ ก็ Sarot Thodsaporn แยกได้ทุกชิ้นนะครับ ถ้าราคาได้นะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงมีทั้งเก่าญี่ปุ่นและเมืองไทยนะครับ ก็มีทั้งราคาปลีกและราคาส่งนะครับ และอะไหล่ถอดนะครับ คือเก่าบ้านกับเก่าญี่ปุ่นคนละราคานะครับ ทางร้านผมนะครับ นี่ครับสินค้าของผมนะครับ มีจำนวนเข้ามาเรื่อยๆรับ return แลกเปลี่ยนรถไถทุกรุ่นทุกยี่ห้อด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไถและอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ อย่างตัวนี้ครับก็ MT 540นะครับลูกค้าสั่งเพลาล้อหลัง ผมก็แยกขายนะครับ ถ้าราคาได้ก็จับแยกเลยนะครับเผื่อท่านใดที่สนใจหรือดูคลิปนี้นะครับ ก็ทางเส้นทางของ Facebook Sarot Thodsaporn Facebook ร้านจรัญรุ่งเรือง 2025 YouTube Sarot Thodsaporn TikTok และก็เหลียวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ท่านจะรู้ข่าวสารดีๆของ Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับ ขอบคุณครับ